อ่ะครับผมสวัสดีครับผมมา ก็ตอนนี้ก็เข้าเขตบ้านหนองแสงแล้วนะครับผม กี่ไปแวะซื้อหมากๆมาให้แม่ยายย้อย แวะซื้อหมากๆมาให้แม่ยายย้อย แวะซื้อหมากๆให้เพิ่น แต่ตอนแรกก็ว่าสิไปซื้อหลอดไฟกับเทียน วันนี้ฝนมันตกนะ มื้ออื่นค่อยไปซื้อ มื้ออื่นค่อยไปถวายก็ได้ มื้อไปซื้ออยู่ตลาด ฝนตกครับผมก็ฝนตกยังไม่หยุดเลย ก็เดี๋ยวเรามารอดูรอยยิ้มแม่ยายย้อยเวลาเห็นหมากๆนะ หมากๆถุงบักไงซื้อมาไว้ให้แม่ยายย้อย เดี๋ยวเบิ่งรอยยิ้มแล้วเด้อ โอเคไป ตอนนี้ก็วัดเข้าเขตบ้านหนองแสงแล้วเด้อนี่ครับผม ฝนก็ตกตลอดทางนะ ฝนตกดีมากเลยอุดรเนี่ยตก ตั้งแต่ผมมาถึงตั้งแต่เข้าเขต อำเภอเมืองอุดรมานี่มาถึงอำเภอกุมภวาปีแล้วก็เข้าเขตอำเภอหนองแสงนี่ฝนตกตลอดเลย นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูแม่ยายย้อยกันนะครับผมเบิ่งรอยยิ้มแม่ยายย้อย เวลาเราเห็นบักหมาก แล้วสิยิ้มแป้น แขวดำแก๊กแสกว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราสิยิ้มจังไหนนะแม่ยายย้อยนะไปเบิ่งรอยยิ้มของคุณแม่ลูกไส้หลามาแล้ว โอ้โหดูครับผม ทรายทั้งนั้น โอ้รถจะไปได้ไหมเนี่ย ไปจอดรถไว้ไหนเนี่ย มีแต่ทรายเนี่ย สามารถทำให้รถเราติดหล่มได้เนี่ย ถนนคอนกรีตกลายเป็นถนนคอนทราย <laughs> โอ้ นะครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้านน้อง เอ๊ะไม่ย่อยอยู่บ้านวะนอ ไม่ย่อยพญทนอยู่บ้านวะนอ เอากุญแจบ้านก่อนนะครับกุญแจบ้านฝากไว้กับพ่อนะครับ ต้องแวะเอากุญแจบ้านก่อน เดี๋ยวเขาได้เอาหมากๆไป ให้เพื่อนดอก ถึงแล้วนะครับ เอาเสียงไว้กันหมากๆเสียงหมากๆไว้กัน แม่ยายย้อย แม่ยายย้อยอยู่บ่ โอ้ฝนตก เฮ็ดหยัง ต้มน้ำไม้ เอาอันพ่อได้พากันซาหินซาดินบ่ คือบ่เฮ็ด เอาคือแท้เข้าไปในแท้ คือแท้เข้าไปในแท้
ก็บอกว่าแท้ได้เนาะ
โว้ย รถสิเขาได้บ่
เขาก็ได้เอาเนื้อ
โอ้
เอามีเจ้าไปยังมีคือว่าสิมาคือนั่นมาเดี๋ยวว่าซั่น
คือเอาดินไปเทไว้อย่างซานบอกว่าให้เทไว้ข้างนอกแล้วก็ให้เขาเจ้าดันให้แม่ โอ้ยเนาะ แสบฟาดซะเนาะเฮ็ดหยัง
เฮ็ดแก้วกินกับต้มอันหน่อไม้
ได้หยังกิน โอ้ยเจียวกินกับต้มหน่อไม้
เออ
นิ้วแก้วนี่
แก้วกะปิ
เอาหน่อไม้มาได้ใส่
หน่อไม้อยู่ก่อนหน้าบ้าน
ไปลักหน่อไม้ผมว่ะ
เออ
ว่าลักหน่อไม้ไหนงั้นไปอีก พี่พ่อไปไหน
ในเฮียนละ
แสดงว่าต้องย่างไปบ้านป่ะนี่
ฮะ
แสดงว่าต้องย่างไปเฮือนป่ะนี่
ย่างไปตัว
เขาบ่ได้อันนั้นบ่ได้เห็นบ่
เออ
รถเขาบ่ได้
อืม
โอ้ตายแล้ว ฝนตกฝนตก มีแนวมาฝาก
บอกว่าไปไหนก่อนจะให้เงิน500ไปซื้อหมาก
ฮะ อันไหนก่อน
ให้เงินไปซื้อเลข500
เออ
บัดออกมาได้หมากเงินให้แม่100 100
ซื้อเลขอีหยัง500
ฮะ
ซื้อเลขหยัง
เลขเรามากเลข เรามีเงินซื้อกันเลยให้500 ไปซื้อ
เอ้า แม่คือมีเงินซื้อ
เอาเงินตั้งแต่ลาให้พุ่นละ
แล้วของอีพ่อไปใส่
โอ้ยพ่อก็ซื้อนี่
ซื้อทานกระเบิดแล้วบ่ เงิน 3,000 น่ะ
แม่ก็ขอเล่าใส่แล้วว่าซุมือนี้ของแม่เบิดแล้ว
สิเฮ็ดแนวกินแลงแล้วบ่
ต้มน้ำไม้ไว้นี่แหล้ว
โอ้ย่างบ่ย่านมื่นติแม่
ย่านกะสิเฮ็ดจังไดอดสาวตัว นี่ไม่เท่าอยู่
หนาวบ่ หนาวบ่ หนาวบ่เขาใจใส่แขนยาว
หนาว อันสีแล้วหนาวเย็นๆก็เลยใส่เสื้อแขนยาว
โอ้นี่ดิครับเบิ่ง เพิ่นกินข้าวกับแจ่วเด้ผู้เฒ่า
นี่ล่ะแนวกินผู้เฒ่าจังแล้วคาบแล้วเฮีย
ครับบ่ได้แก้วนี่บ่เลี้ยวเด้นี่
อืม
หน่อไม้โอ้กินข้าวกับแจ่วกับต้มหน่อไม้เนาะ กำลังต้มหน่อไม้หน่อไม้เอามาแตหน้าบ้านนั่นบ่
เออหน่อไม้ดำสวน
แล้วอีหยังนี่ไข่ตินี่
ไป
โอ้ นี่ครับผมโอ้ฝนก็ตก เพื่อนก็ รถเขาบ่ได้อีก เขาเจ้าขึ้นมาเทศโดนแล้ว
ถ้าเทศจะโดดยุ่นแล้วกูหังบ่ไปซัก
คือบ่พากันซะ อะ
เพราะว่าจังไดเว้ยเนาะ ขยะ
อุกซะไว้ถ่าแล้วเนาะลูกบอกว่าลูกสิมาอยู่กันนึกว่าพ่อกับแม่ซะไว้ถ่าแล้ว <laughs> เอาบ่ได้เอาห่มมานำติแม่
ฮะ
บ่ได้ถือห่มมานำติ
ผมก็อยู่ในเฮียนพุ่นล่ะ
โอ้ดีห่มเอาไว้ในเฮียนนั่นล่ะ
อืม
มันค่อยบ่เปียกเนาะห่มเนาะคนเปียกกระชามมันเนาะ
คนเปียกกะซ่าหัวมัน
เออห่มจะให้ห่มเปียก
อืม
แม่งคือเปิดไฟตะเวนเถอะ
โอ้ยจักเราเป็นหยัง
บ่เห็นหงเหรอ
เราบ่เห็นหงอะไรผู้คนรุ่นอ้าว
โอ้ฝนตกแห้งขนาดอยู่อุดร
เอาไปฮอดอุดรมุติ
เอาก็เขาอุดรมาแล้วเนาะ
ไปยังอุดร
เอาบ่ผ่านอุดรสิไปไส หอข้ามสิ
พ่อขามมาโลดเลย
นี่ครับผมมาฮอดบ้านแล้ว เมย่อย กินข้าวกับแจ่วกับอันต้มไข่ตับต้มหน่อไม้นะครับผม นี่ครับเอาไม้เท่าเจ้าเด้ ได้บักหมากเรื่องฮอดไม้เท่า โอ้ย ให้มันถ่ายอยู่นี่บ่ โอ้ เพิ่งได้บักหมากเรื่องฮอดไม้เท่าแม่ข่อยเบิ่งคือเจ้าเด้อ ไปแล้วครับผมนางจากฝนไปแล้ว นะครับผมก็มันก็เป็นชีวิตบ้านๆนะครับผมไก่ตากฝนขึ้นกัน นะ บ้านแล้วนะครับผมกสิประมาณนี้แหละครับเนาะ อันดับหน้าได้หรอวะแม่
โอ้ยตามบ่เศร้าจะเที่ย
โอ้ผมนะครับผม ท้องให้ท้องหน้า
ลูกชายก็มา กูบอกว่าเนี่ย
โอเคมาอุ้มเอาแล้วพระ โอเคครับผมไว้ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวเขาไปบ้านกันเอากุญแจบ้านเนี่ยแม่สวัสดีครับ
แก